สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องเก้าทำอะไรครับ
อยาก มาแกะหุ่นยนต์
แกะหุ่นยนต์อะไรครับให้เพื่อนๆดูก่อนครับ
หุ่นยนต์บับเบิ้ลบี
บับเบิ้ลบีโอ้โหหุ่นยนต์บับเบิ้ลบีครับ ตอนนี้น้องเก้า
ไหนเอาข้างหน้ามาดูสิครับ
เอาไปนะครับให้เพื่อนดูก่อนครับ
เอาข้างหน้ามาดูหน่อยครับ
ด้านหน้าเป็นหุ่นยนต์ครับ
จะ
โอ
อ้าว
้
ก็น่าจะเป็นบับเบิ้ลบีเหมือนกัน
หรอครับ
มีปีกด้วยนะครับ
มี สติ๊กเกอร์บับเบิ้ลบีด้วย
อ้าว แกะดูหน่อยครับ
มีสติกเกอร์ด้วย
แกะดูด้วยว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้
บับเบิ้ลบี
ไหนลองแกะครับแกะก่อน
แกะก็แกะเอง
ได้ของเล่นใหม่มา โชว์เพื่อนๆเอาหุ่นยนต์มาก่อนครับอ๋อ หุ่นยนต์มีอะไรบ้างครับ
ไหนหุ่นยนต์เป็นยังไงครับ
โอ้มีปีกด้วย
ก็กาปี
โอ้กางปีกได้ด้วย
ใช่
มีปืนไหมครับหุ่นยนต์มีปืนไหม
นี่
โอ้มีปืนด้วยมีโล่กำบังด้วยเนี่ยโล่กำบังฝั่งซ้ายครับ
ไหนปืนเอาปืนมาดูสิครับ
ปืนโชว์ก่อนครับ อ๋อ
มีปืนมีโล่กำบังมีปีกด้วยปีกสีดำ
นี่ครับนี่เห็นไหมครับ
จะมีอะไรบ้างมีสมุดระบายส
นี่เห็นไหมมี ของเล่นตัวนี้มีเป็นสมุดนะครับ
ี
มีให้ติด มีให้ระบายสีด้วยนี่เป็นบับเบิ้ลบีใช่ไหมครับ ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็มีอะไรบ้างอีกครับบับเบิ้ลบีเหมือนเดิม
นี่ บับเบิ้ลบีเหมือนเดิม
อันนี้ก็บับเบิ้ลบีครับอันนี้เป็นหน้าบับเบิ้ลบี อันนี้ก็
บับเบิ้ลบี
โอ้ใส่หน้ากากครับผม ใส่หน้ากากเป็นพร้อมรบครับอันนี้ชุดพร้อมรบเขา
ไหนก็กา
ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นบับ
บับเบิ้ลบีเหมือนกัน
อ๋อนี่ไงครับชุดพร้อมรบแล้วครับมีดาบด้วย
อันนี้ไม่มีดาบ
นะครับ อันนั้นไม่มีดาบแต่มีโล่ไงครับโล่นี่
โอ้ทำไม
ใช่ครับ
อันนี้มีปีกอันนี้กาปีก
ครับตัวนี้อะไรครับตัวนี้ให้เพื่อนๆดูเนี่ย
เป็นบับเบิ้ลบีเหมือนกัน
เป็นสติกเกอร์ โอ้ มีสติกเกอร์ด้วยโอเคครับ
ยนต์น้องเก้าเป็นยังไงบ้างลูก
หุ่นยนต์มีปีกด้วย
ปีกสีดำ
มี
อุ้ยทำไมหัวดุกดิกได้หัวดุกดิกหมุนได้
ขามันด้วยขาสีแดง
ขาสีแดงที่มือถืออะไรบ้างครับที่มือ ทรานฟอร์เมอร์ถืออะไรบ้าง
จะบับเบิ้ลบีถือปืนกับมีด
ไหนปืนมาชูสิ มีโล่นี่โล่กำบังนะครับ
มี
มีไฟไหมเนี่ยมีไฟไหม
กำบัง ต้องกดตรงนี้
ไหนกดดูซิมีไฟไหมอู้มีไฟสีแดงด้วยเดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาเปิดอีกทีจะได้มองเห็นชัดเจนนะครับ
ต้องปิดไฟก็จะเห็นชัดกัว่า
คร บ ไหนเอาด้านหลังมาดูสิลูก
ด้านหลังจะมีที่กด
ที่กดของไฟที่กดไฟ
ใช่
ไหนบินให้เพื่อนๆดูสิ ไหนเอาสติกเกอร์มาดูสิลูก สติกเกอร์จะมีรูปอะไรบ้าง
ทิกเกอร์บาบาบี
โอ้เยอะเลย เดี๋ยวน้องก้าวไปติดให้เพื่อนๆด
ทิกเกูอร์บาบาบี
สติกเกอร์เยอะเลยมีทุกท่วงท่าดูสวยมากเป็นตัวเป็นนูนๆขึ้นด้วย
ทิกเกอร์บาบาบี และทิกเกอร์บาบาบี
ใช่ครับ
นี่ตัวนี้จะเป็นการบ้านบาบาบี
เป็นสมุดระบายสี
ใช่
เดี๋ยวน้องก้าวระบายให้เพื่อนๆดูอีกท
อันนี้มันเป็นรถบาบาบี
ี ครับรถเต่า
ไม่ใช่รถบาบาบี
ครับผม อ้าว เดี๋ยว วันต่อไปเดี๋ยวน้องก้าวเอาสติกเกอร์มาติดให้เพื่อนๆดูแล้วก็ระบายสีมาโชว์เพื่อนๆนะครับ วันนี้น้องก้าวขอตัวไประบายสีไปเล่น Bumblebee ก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆครับ
บ๊ายบาย
ฝากเพื่อนๆอะไรนะครับ
เพื่อนกดติดตามให้น้องก้าวด้วยนะครับ
ครับ อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องก้าวด้วยนะครับ ขอบคุณคร
เอาปีกหักแล้ว
ับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปีกหักแล้วอ่ะไปเล่นแล้ว น้องก้าวเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ไหนหันมาใส่กล้องหน่อยลูก ว้าว มีไฟสีแดง ว้าว